ในความตัดขั้นอารมณ์ข่าวอดีตทหารเกณฑ์แต่งลายพรางคลั่งกราดยิงผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตในโรงพยาบาลปทุมก่อนถูกไล่ล่าจนมุมที่จังหวัดระนองที่ทำเอาข่าวม็อบไล่ลุงทั้งไทยไม่ทนของตู่ทั้งของทนายนกเขาและม็อบเด็กราษฎรที่ขยับพร้อมกันหลายสายเฉียดทำเนียบไปที่สภาที่กำลังมีการประชุมร่วมพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 ในวันสัญลักษณ์ 24 มิถุนายนที่ตำรวจเตรียมตั้งกำแพงตู้คอนเทนเนอร์และเตรียมกำลังหลายกองร้อยสกัดดูกร่อยลงไปไม่น้อยแต่ที่ยังพีคและยังเป็นอารมณ์ต่อเนื่องจากเมื่อวานคือสถานการณ์หน้างานศึกโควิดกับระบบสาธารณสุขที่อยู่ในสถานการณ์น่าห่วงหากฝ่ายอำนาจไม่แก้ปัญหาถึงขั้นที่ทั้งบรรดาอาจารย์หมอและหมอที่อยู่หน้างานทนไม่ไหวออกมาส่งสัญญาณว่าสถานการณ์กำลังไหลไปสู่ขั้นระบบสาธารณสุขล้มเหลวจากปัญหาห้องฉุกเฉินและเตียงผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเต็มโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐในกรุงเทพที่ทยอยเต็มไม่สามารถรับผู้ป่วยโควิดเคสหนักตั้งแต่เมื่อวานเริ่มจากโรงพยาบาลราชวิถีมาวันนี้จุฬาและรามาโดยสถานการณ์ของนักรบเสื้อกราวที่อยู่แนวหน้าสู้โควิดทำงานหนักเหนื่อยเสี่ยงกับการตรวจรักษาผู้ป่วยโควิดมา2เดือนกับโควิดเวฟ3ที่พีคเพราะปล่อยคนกลับสงกรานต์ตอนหลังนอกจากตัวเองจะต้องเสี่ยงฉีดโควิดวัคซีนเป็นกลุ่มแรกยังต้องมาไล่ฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ประชาชนที่ช่วงแรกหมอต้องออกหน้าทั้งขู่ทั้งปลอบจนคนยอมฉีดวัคซีนม้าตัวเดียวซิโนแวคและแอสตราเซเนกาแต่หลังคิกออฟ 7 มิถุนายนนายกลุงตู่กลับจัดหาวัคซีนมาไม่พอมีการเทประชาชนเพราะไม่มีวัคซีนจนตอนหลังทัวร์ลงหนักเข้าลุงตู่เลยตั้งเป้าใหม่ประกาศเปิดประเทศใน 120 วันราวเดือนตุลาคมขีดเส้นฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ได้ 50 ล้านโดส ที่หลังจากนั้นสถานการณ์การระบาดกลับมาพีคอีกครั้งกับยอดติดเชื้อที่พุ่งระดับ 3-4 พันต่อวันส่วนทางกับยอดฉีดวัคซีนที่ต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้อย่างน้อย 4.7 แสนโดยเฉพาะเมื่อวานที่ยอดตาย 51 ทำให้แวดวงหมอหน้างานออกมาขยับขอให้มีการกำหนดแผนงานที่ชัดเจนทั้งการรักษาการระบาดและการฉีดวัคซีนรองรับการเปิดประเทศ 120 วันขณะที่รัฐบาลยังเดินหน้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ 1 กรกฎาคมกระทั่งเริ่มมีการพูดถึงโควิดสายพันธุ์อินเดียและแอฟริกาใต้ โดยเฉพาะพันธุ์อินเดียหรือเดลต้าที่แม้หมอยงจะบอกว่าจะมาแทนสายพันธุ์อังกฤษในอีก 3-4 เดือนแต่ก็มีการรายงานเมื่อวานที่ระบาดตอนนี้ในกรุงเทพมีกลายร้อยและยังมีกระจายไป 25 จังหวัดจนเริ่มมีการตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพวัคซีนที่ลุงตู่หมอหนูสั่งซื้อเป็นวัคซีนหลักอย่างซีโนแวคและแอสตราเซเนกาโดยเฉพาะซีโนแวคที่หมอยงบอกต้องซ้ำ3เข็มถึงจะสู้ได้ ส่วนแอสตราต้องใช้ไฟเซอร์โมเดอร์นาเป็นเข็ม2ถึงจะเอาอยู่แบบที่มีตัวอย่างทั้งบุคลากรแพทย์ในอินโดนีเซียที่ฉีดซีโนแวค2เข็มติดโควิดเช่นเดียวกับบุคลากรแพทย์โรงพยาบาลเชียงรายที่ฉีดครบแต่ติดโควิด40ราย ขณะเดียวกันจากตัวเลขติดเชื้อและเสียชีวิตที่กดไม่ลงเช่นยอดเสียชีวิตเมื่อวานพุ่งไปที่51รายติดเชื้อ 3-4 พันกว่าต่อเนื่องมา 5-6 วันโดยวันนี้ 24 มิถุนายนยอดติดเชื้อยังพุ่งอยู่ที่ 4,108 เสียชีวิต 31 ป่วยสะสม 23,784 รายก็ส่งผลต่อหน้างานที่ไม่มีเตียงรองรับและเริ่มมีอาจารย์หมอโรงเรียนแพทย์รวมถึงหมอหลายท่านออกมาประเมินว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นจากปัญหาเตียงและห้องฉุกเฉินไม่พอ ซึ่งหมายถึงยอดเสียชีวิตจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นถึงขนาดอาจารย์หมอศิริราชท่านหนึ่งเสนอให้ล็อกดาวน์กรุงเทพที่เป็นพื้นที่ระบาดหนัก7วันที่ศบคก็ยังยืนยันยังไม่มีการล็อกดาวน์สอดรับกับที่หมอธีรวัฒน์เหมจุฑาหากจุฬาออกมาส่งสัญญาณผ่านเฟซบุ๊กว่าการคัดกรองโควิดจุฬาปิด4วัน 24-27 เหตุไม่มีเตียงรับแต่คนไข้ก็มาที่ ER อยู่แล้วเพราะไปที่อื่นก็ไม่ได้ตรวจเนื่องจากตรวจแล้วต้องรับก็ไม่มีเตียงไม่มีคนดูเลยกลายเป็นมีอาการก่อนจึงมา ER ซึ่งล้วนมีอาการปอดบวมแล้วและอาการหนักไม่มีเตียงอยู่ดีซึ่งทุกโรงพยาบาลน่าจะเหมือนกัน ส่วนโรงพยาบาลสนามสีแดงแม้เปิดได้แล้วที่รักษาคนไข้อาการหนักจนกระทั่งสอดท่อใช้เครื่องช่วยหายใจปัญหาคือเอาหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่มาจากไหนเพราะแต่ละจังหวัดอีกไม่นานจะเหมือนกันโดยการคัดกรองที่ทำมาตลอดเชิงรับตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปัจจุบันมีรุกเป็นบางจุดส่งผลให้เห็นชัดเจนว่าไม่สามารถป้องกันการระบาดได้และยกระดับเป็นอาการหนักทั้งหมด ทั้งนี้วัคซีนที่ใช้ในโลกแห่งความจริงเห็นแล้วว่ามีติดได้ถึงแม้จะน้อยลงแต่ข้อสำคัญคือเมื่อติดแล้วยังแพร่ต่อได้ปริมาณไวรัสมีจำนวนสูงจนน่าตกใจและว่าทุกคนในโรงพยาบาลทั้งคนรักษาพยาบาลและคนป่วยมีสิทธิ์ติดเชื้อได้หมดแม้ดูเหมือนคนปกติก่อนทิ้งท้ายว่าสถานการณ์โควิดในเชิงตั้งรับมาตลอดเช่นนี้มา1 ปีครึ่งเหมือนกับหลายประเทศที่ผ่านมามนุษย์ไม่เคยเรียนจากความผิดพลาดต้องการแต่คำสรรเสริญความสำเร็จ ทั้งหมดยังไม่นับรวมภาพความเดือดร้อนของประชาชนผู้ป่วยโควิดรอเตียงที่เริ่มกลับมาให้เห็นแล้วไม่แต่ที่มีการ inbox ไปที่เพจหมอแลบแพนด้าหากแต่ยังมีประชาชนเริ่มโพสต์คลิปในสภาพป่วยเหนื่อยหอบจากโควิดมาหลายวันปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆแบบเหมือนเรากำลังวนลูปกลับสู่ภาพสามอาม่ารอเตียงตายที่เคยเกิดขึ้น